เรื่องสามเณรกับเมรุเผาศพ เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงกลางเดือนเมษายนเมื่อหลายปีก่อน เป็นงานบวชภาคฤดูร้อนประจำปี โดยจะมีงานนี้ทุกๆปี และช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆทั้งหลายปิดเทอมใหญ่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ในช่วงเวลาบรรพชาสามเณรในครั้งนั้น ทางวัดกำหนดโครงการบวชทั้งหมด สิบห้า วัน ตอนนั้นเณรที่มาบวชมีทั้งหมด ห้าสิบ กว่าคน วันแรกเหตุการณ์ผ่านไปปกติ เปิดโครงการบรรพชาสามเณรในศาลารับรองหลังหนึ่งในวัด เป็นศาลากระจกทั้งหมดติดเครื่องปรับอากาศ และข้างๆมองลอดกระจกออกไปจะเป็นเมรุเผาศพ พระเณรถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านทางหลังเมรุ เพราะห้องน้ำอยู่ทางด้านศาลาสวดศพ สามถึงสี่ พอดีวันนั้นมีการเผาศพเพิ่งเสร็จ โดยจะมีถาดที่เจ้าหน้าที่โกยกระดูกออกมาใส่ถาดไว้ เพื่อรอญาติมารับในตอนเช้า การต้อนรับน้องเณรและการแนะนำตัวพระพี่เลี้ยงผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยงที่ได้มอบหมายให้มาคอยช่วยดูแลเณร แล้วเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกก็เกิดขึ้นในวันที่สาม หลังจากฉันน้ำปานะเสร็จเรียบร้อย จะให้เณรเดินกวาดรอบวัด แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกกวาดประตูหลังวัดถึงสะพานวัด กลุ่มที่สองกวาดทางสะพานวัดไปจนถึงรอบเมรุ กลุ่มที่สามกวาดจากหลังเมรุไปถึงศาลาห้า และกลุ่มสุดท้ายศาลาห้าถึงลานจอดรถตรงโกดังเก็บศพที่สร้างไว้เหมือนเป็นคอนโดที่ไว้ใส่โลงศพที่ไม่มีญาติมารับหรือญาติไม่พร้อมที่จะเผานั่นเอง เรื่องนี้เกิดกับกลุ่มที่สองซึ่งผมเป็นคนคุมกลุ่มนี้ เณรต่างก็เล่นกันตามประสาเด็กๆมีเณร สามถึงสี่ คนนึกพิเรนให้เด็กคนหนึ่งอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีน่าจะได้ ก้มมองลอดใต้หว่างขาเพื่อพิสูจน์คำโบราณว่าผีมีจริงไหม เด็กคนนั้นก้มลงก็เจอจริงๆอย่างที่โบราณว่า ผมขออธิบายก่อนว่าหลังเตาเผาจะมีห้องสำหรับเจ้าหน้าที่เผาศพ อยู่ด้านในตัวเมรุ มีประตูกรงเหล็กปิดไว้ล็อกกุญแจอยู่ และด้านนอกประตูจะเป็นระเบียงปูนไว้สำหรับเป็นที่นั่งมีบันไดขึ้นไปทางหลังเมรุได้ เด็กคนนั้นมองใต้หว่างขาเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมาหาเพื่อน จังหวะที่ผมเดินมาพอดี ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กก็ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ผมก็พอจะเดาออกว่าเจออะไรมา ผมจึงคุมตัวเณรกลุ่มสองทั้งหมดมาที่ศาลารับรองในวันแรกเด็กได้สติก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่มองไปใต้หว่างขานั้น เขาเห็นเด็กสองคนซึ่งไม่ใช่เพื่อนๆของตัวที่บวชแน่นอนเป็นเด็กที่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยปะแป้งตัวขาวทั้งสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งซึ่งผมได้ฟังก็ตกใจไม่น้อย เด็กก็เล่าต่อไปอีกว่าแค่นั้นยังน้อยไปหลวงพี่เด็กก็เริ่มเล่าต่อ เห็นคนหลายๆคนอยู่บนเมรุเผาศพหลังนั้นมีทั้งคนแก่คนหนุ่มคนสาวสภาพเละๆก็มี ซึ่งเมื่อได้รับฟังมาแล้วผมเองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เผาศพมาก่อนก็เคยร่วมงานกับสัปเหร่ออยู่บ่อยครั้ง หลังจากเด็กเล่าให้ฟังจนจบ ผมก็ให้ไปห่มผ้าทำวัดเย็น ให้เดินไปเป็นกลุ่ม ซึ่งก่อนเข้าโบสถ์จำเป็นต้องเดินผ่านเมรุ เด็กคนที่เจอเหตุการณ์ก็หันแวบขึ้นไปบนเมรุสิ่งที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรับรู้ก็เกิดขึ้น เณรเห็นเด็กสองคนนั้น และวิญญาณตนอื่นๆกวักมือเรียกขึ้นไปบนเมรุซึ่งผมก็พอจะจับท่าทีของเด็กออกก็เลยพูดลอยๆไปว่า เป็นวิญญาณก็อยู่ในส่วนของวิญญาณอย่ามายุ่งเกี่ยวกับคนถ้าอยากได้บุญก็อยู่เฉยๆอย่าระรานกัน หลังจากส่งเณรเข้าโบสถ์เสร็จผมก็เดินขึ้นไปไขกุญแจเมรุเดินขึ้นไปเช็คประวัติที่ผ่านมาในการเผาศพที่เมรุแห่งนี้จนกระทั่งไปเจอบันทึกใบมรณะสองแผ่น เป็นชื่อเด็กสองคนเผาไปเมื่อปีสองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่คนก่อนเป็นคนเผา และมันก็ตรงกับที่เณรเล่าให้ฟังว่าเห็นเด็กสองคน หลังจากทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างผมจึงพาตัวเณรขึ้นไปบนเมรุเผาศพด้วยกัน และมีสัปเหร่อซึ่งเป็นผู้ติดตามผมขึ้นไปด้วย ผมจุดธูปให้เณรยืนสงบนิ่งขอขมาและว่าตามผม กรรมใดที่ข้าพเจ้าสามเณรได้ล่วงเกินหรือลบหลู่ดูหมิ่นขอให้ท่านได้โปรดอโหสิกรรมแล้วจะทำบุญอุทิศไปให้ขอให้แม่ย่านางแห่งเตาเผานี้จงปกปักรักษาข้าพเจ้าอย่าได้มีอะไรมารบกวนระหว่างบวชเณรเลย พูดจบผมจึงให้เณรนำธูปไปปักที่หน้าเตาเผาเพื่อเป็นการขอขมา หลังจากนั้นจะมาเจออีกทีช่วงคืนวันสงกรานต์เป็นวันพระใหญ่และมีงานวัดซึ่งทางวัดเปิดให้สรงน้ำพระเณรและญาติผู้ใหญ่หลังจากงานเสร็จสิ้นในช่วงเย็นเณรก็เห็นเด็กสองคนนั้นมายืนพนมมือไหว้ในชุดไทยของเด็ก และวิญญาณดวงอื่นๆก็เหมือนจะมารอรับส่วนบุญด้วย หลังจากนั้นมาอีกสามวันเณรก็ลาสิกขากันไป เหตุการณ์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงครับโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง สวัสดี